ก็เรามาวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับเหตุลักทรัพย์นะครับ ใต้ ทรัพย์สินจากใต้เบาะรถนะครับ เราตำรวจเรามีความพร้อมนะครับ ในการที่จะดำเนินการจับกุมขณะที่เกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการ ป้องกันเหตุนะครับอาชญากรรมในเชิงรุกนะครับ
Together to do this music, the more we became enveloped, we just developed the fellowship through it. It's no pretension, it's friendship, mean nemesis is soon nemesis ain't for him, it's just me. You see the